มาใช้ล้วนเป็นวัสดุธรรมชาติที่เหลือทิ้งถ่านชีวภาพนอกจากจะมีราคาถูกแล้วยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์และเบอร์โทรศัพท์ที่เห็นอยู่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มาถึงตอนนี้ก็ห้ามพลาดกันเป็นอันขาดเลยนะคะ กับช่วงสิ่งดีในสยามค่ะ
ตั้งแต่วันที่พบเธอ ตั้งแต่วันที่เจอเธอทำให้ใจ ฉันเพ้ออยู่ทุกวัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงสิ่งดีในสยามในสัปดาห์นี้นะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเมืองหัวหินกันครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเด็กสักครู่ไปพบกับท่านกันเลยครับ
ผมนายจิระพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหัวหิน หัวหินไม่ใช่มีชายหาดอย่างเดียวนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีทั้งน้ำตกป่าละอูและโดยเฉพาะเขาหินไฟห่างจากสถานีรถไฟประมาณไม่ถึง2 กิโลติดกับสนามกอล์ฟหลวงหัวหินบนนี้มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมีจุดชมวิวซึ่งมองเมืองหัวหินได้ทั้งเมืองครับสวยมากแล้วก็มีอนุสาวรีย์รัชกาลที่7บนนี้ด้วยมาเที่ยวชายหาดแล้วก็มาเที่ยวเขาด้วยครับ หัวหินที่มีชื่ออีกแห่งหนึ่งก็คือตลาดโต้รุ่งมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากมายนะครับที่อยู่อาศัยบ้านพักพร้อมทั้งโรงแรมต่างๆมีมากมายพอที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ อาหารทะเลนะครับล้วนแต่มีคุณภาพทั้งนั้นครับคิดว่าอาหารทะเลของเราสะอาดปลอดภัยครับ
คุณผู้ชมครับอำเภอหัวหินไม่ได้เจริญในด้านการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียวนะครับทางเทศบาลเมืองหัวหินยังมีโครงการในการพัฒนาเมืองหัวหินอย่างมีแบบแผนอีกด้วยครับ
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหัวหินจราจรติดขัดเราได้ขอใช้ที่รถไฟทำถนน10 เมตรแล้วอีก10 เมตรนั้นทำที่อยู่อาศัย ทุกวันพุธเราจะระดมเทศบาลลงมาช่วยกันทำความสะอาดในเมืองหัวหินทั่วไปในอนาคตนั้นบ่อขยะของเรานั้นเราจะไม่กบแล้วเราจะเอาขยะ100 ตันนี่เข้าไปแยกส่วนหนึ่งเอาไปผลิตน้ำมันอีกส่วนหนึ่งทำปุ๋ยทำก๊าซต่างๆแก๊สมีเทน เราจะผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าจำหน่ายไฟฟ้าให้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต่อไปเราจะไม่มีขยะตกค้างส่วนหาดหัวหินนั้นเรามีรถล่อนขยะแล้วก็มีการดูแล ขยะที่หมักหมมที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวขยะทั่วไปในเมืองหัวหินนั้นทั่วหาดนะครับ20 กิโลเมตรนี้นั้นผมมั่นใจว่าไม่แพ้ที่อื่นครับ หัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สะอาดเรื่องความปลอดภัยสูงนักท่องเที่ยวไม่ต้องเป็นห่วงครับหัวหิน ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวสวัสดีครับ
อยากจะบอกว่ารักแต่ว่าใจมัน
หมดเวลาของช่วงสิ่งดีในสยามแล้วครับเพียงหวังว่าท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินคงแนะนำเมืองหัวหินให้คุณผู้ชมรู้จักกันมากขึ้นแล้วนะครับในวันนี้ฟิงก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ร้องไห้ หากเธอไม่มีใครขอให้ฉันเป็นคู่ใจ
วันนี้นะคะนัทก็